ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ อนุสัญญาระหว่างกษัตริย์สยามกับข้าหลวงใหญ่แห่งอินเดีย ว่าด้วยเรื่องกำหนดเขตแดนบนผืนแผ่นดินใหญ่ ระหว่างราชอาณาจักรสยามและมณฑลของอังกฤษ คือเทนเนสเซริม กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2410/11 คริสต์ศักราช 1868 สมัยพระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่ 5 คำอธิบาย หนังสืออนุสัญญาฉบับนี้ ถือเป็นเอกสารที่กำหนดแนวพรมแดนจากบริเวณสบเมย แม่ฮ่องสอน อันเป็นบริเวณที่แม่น้ำเมยไหลมาบรรจบกับแม่น้ำสาละวิน แล้วเลาะลงใต้ไปตามแนวป่าเขาและแม่น้ำแถบกาญจนบุรี ไปจนจรดทะเลอันดามันที่ปากแม่น้ำกระบุรี แม่น้ำปากจันจังหวัดระนอง นับเป็นจุดกำเนิดของแนวเขตแดนตามหลักสากลนิยมสมัยใหม่ ระหว่างสยามกับอังกฤษเป็นครั้งแรก โดยมีการจัดทำหลักเขตแดนไว้ทั้งสิ้น 51 หลัก ด้วยการใช้กองหินหรือบากต้นไม้ใหญ่ เป็นตัวระบุแนวอาณาเขต นอกจากนี้ ตัวอนุสัญญาฉบับนี้ยังประกอบด้วยเอกสารแนบท้ายอีกได้แก่ บัญชีรายชื่อหลักเขตแดนและแผนที่แนบท้าย 2 ระหว่างชื่อ Map of Transim and Adjacent Province of the Kingdom of Siam มาตราส่วน 1 นิ้วต่อ 8 ไมล์ หรือ 1 ต่อ 506,880 หนังสือสัญญาฉบับนี้ทำขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2410 ดังนั้นถ้าคิดตามวันขึ้นปีใหม่ในปัจจุบันที่ถือเอาวันที่ 1 มกราคมเป็นเกณฑ์ ก็จะเป็นปี พ.ศ. 2411 แต่เนื่องจากในอดีตสยามใช้ปฏิทินแบบเก่า ที่วันขึ้นปีใหม่ก็ต่อเมื่อวันมหาสงกรานต์ไปแล้ว ซึ่งเป็นเดือนเมษายน ดังนั้นเดือนกุมภาพันธ์ในที่นี้ น่าจะเป็นปลายปี พ.ศ. 2410 เสียมากกว่า ซึ่งก็ตกอยู่ในช่วงปลายสมัยพระจอมเกล้ารัชกาลที่ 4 ที่สยามในรัชสมัยพระองค์ท่านจะถูกขนาบด้วยมหาอำนาจ อาณานิคมฝรั่งเศสที่ได้เขมรส่วนนอกไปแล้ว กับอังกฤษที่ได้พม่าตอนล่างและตอนกลางไปแล้วเช่นกัน อันหนึ่งมีข้อน่าสังเกตว่าในการยึดถือ แม่น้ำเป็นเขตแดนระหว่างสยามและพม่าของอังกฤษนี้ ได้ถือให้แม่น้ำเป็นกลาง ดังนั้น เขตแดนของแต่ละฝ่ายก็จะอยู่ที่ชายฝั่งหรือริมตลิ่งของแม่น้ำของแต่ละประเทศ วิธีการกำหนดเช่นนี้จะต่างกับทางด้านฝรั่งเศสกับสยามในแม่น้ำโขง ซึ่งใช้ร่องน้ำลึกเป็นเกณฑ์ อย่างไรก็ตามการถือให้แม่น้ำเป็นกลางก็มีปัญหาเกิดขึ้น เมื่อแม่น้ำเปลี่ยนทางเดิน ซึ่งทำให้เกิดกรณีที่ว่านี้ในแม่น้ำเมยในปัจจุบัน ที่บางจุดก็กลายเป็นว่าประเทศหนึ่งเสียดินแดนอีกประเทศหนึ่งได้ดินแดน กลับกันไปกลับกันมา หนทางแก้ไขก็คงเป็นเรื่องที่ทั้งสองประเทศต้องนั่งโต๊ะเจรจา ปักหลักเขตแดนกันให้คงที่และมั่นคงนั่นเอง อนุสัญญาระหว่างกษัตริย์สยามกับข้าหลวงใหญ่แห่งอินเดีย ว่าด้วยเรื่องกำหนดเขตแดนบนผืนแผ่นดินใหญ่ ระหว่างราชอาณาจักรสยามและมณฑลของอังกฤษ คือเทนเนสเซริม กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2410/11 คริสต์ศักราช 1868 สมัยพระจุลจอมเกล้า รัชกาลที่ 5 ข้อความ ความสัญญายอมพร้อมกัน เจ้าพระยาศรีสุริยวงศะที่สมุหพระกลาโหม ซึ่งได้บังคับหัวเมืองเขตแดนกรุงสยาม ฝ่ายใต้เฉียงตะวันตก เจ้าพระยาภูธราภัยที่สมุหนายก ซึ่งได้บังคับหัวเมืองเขตแดนกรุงสยามฝ่ายเหนือเฉียงตะวันตก ได้ถืออำนาจเต็มแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้ากรุงสยาม และเลฟเตเนลอาลเตแบรกกัมมิชเนอร์ ผู้ได้ถืออำนาจแต่เซอร์ยอนแลมิวานลอเลนทะ ไวสรอยอินเดีย พร้อมกันทำสัญญาด้วยเรื่องที่เขตแดนบนบกกรุงสยามกับแดนตลาสเลม ซึ่งเป็นแว่นแคว้นของอังกฤษโดยมีสำคัญฝ่ายเหนือเอาลำน้ำที่ไทยเรียกชื่อแม่น้ำเมย พม่าเรียกทองยิง ลำน้ำนั้นเป็นกลาง จนสิ้นปลายน้ำถึงเขาปะวอ เขตแดนฝ่ายไทยอยู่ฝั่งตะวันออก เขตแดนฝ่ายอังกฤษอยู่ฝั่งตะวันตก ตั้งแต่เขาปะวอมาถึงเขาที่ไทยเรียกว่ากระดูกหมู พม่าเรียกหมูกระดกทอง แขวงเมืองศรีสวัสดิ์ สำคัญเอาเป็นเขตแดน ตั้งแต่เขาหมูกระดกทอง ลัดมาข้ามปลายแม่น้ำหองตรอแล ปลายลำน้ำแม่กษัตริย์จนถึงยอดเขาปลายน้ำไหลออกทั้งสองฝ่าย คือแม่น้ำปาลิซาแลแม่น้ำกระทาตั้งแต่ยอดเขานั้นมาถึงถ้ำเขาแดงแขวงเมืองชุมพรสำคัญเขาเป็นแดนมีปลายน้ำไหลออกทั้งสองฝ่าย ตั้งแต่เขาถ้ำแดงตามเขาแดนใหญ่มาจนถึงปลายน้ำกะในเป็นเขตแดนมาจนถึงปากน้ำปากจัน หลับแม่น้ำปากจันเป็นกลางเป็นเขตแดนฝ่ายละฟากเกาะในแม่น้ำปากจันริมฝั่งข้างอังกฤษสเปนของอังกฤษริมฝั่งข้างไทยเป็นของไทย เกาะ ขวางหน้า มะลิวันเป็นของไทย แม่น้ำปากจันฝั่งตะวันตกเป็นของอังกฤษตลอดถึงปลายแหลมวิกตอเรีย ฝั่งตะวันออกตลอดไปเป็นของไทยทั้งสิ้นสัญญานี้ได้ทำไว้เป็นอักษรสยามอังกฤษ ให้เป็นที่สังเกตเขตแดนไทยกับอังกฤษสืบต่อไปภายหน้าไม่สิ้นสุด ได้มีจดหมายกำหนด แลติตูตรอนติตูด บอกตะวันตกตะวันออก ฝ่ายเหนือฝ่ายใต้แลที่แล เอากองหินแขวงเมืองนั้นๆซึ่งเป็นสำคัญร้อยติดอยู่กับหนังสือสัญญานี้ และหนังสือนี้ในกำหนด6 เดือนกอมมิชเนอร์ฝ่ายอังกฤษจะส่งแผนที่2ฉบับมาสอบกับแผนที่ที่มีเส้นแดงซึ่งได้ลงชื่อประทับตราไว้ทั้งสองฝ่าย ครั้งนี้ถ้าถูกต้องดีแล้วคอนเวอร์แมนฝ่ายสยามอังกฤษ ซึ่งจะรัติไฟเป็นอันสำคัญได้ลงชื่อประทับตราทั้งสองฝ่ายที่กรุงเทพณวันที่1ขึ้น15ค่ำเดือน3ปีเถาะนพศกศักราช1229ตรงกับวันที่8เดือนเฟบรุวารีคริสต์ศักราช1868ตราพระคชสีใหญ่ตราพระคสีใหญ่ ตราเล็บเตนเนนแบก เซ็นลายเซ็นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศะ เจ้าพระยาภูธราภัย